สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะชวนทำเมนู บรูคกี้ค่ะ ใครที่ชอบทั้งบราวนี่นะคะและคุกกี้ ห้ามพลาดเมนูนี้เลยค่ะ เริ่มต้นนะคะพลอยจะทำบราวนี่ก่อนค่ะ ใช้เนยจืดค่ะ สองร้อย กรัม ดาร์กช็อกโกแลตค่ะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สองร้อย กรัมค่ะ พลอยจะนำมาละลายนะคะ เพื่อนๆใช้วิธีไหนละลายก็ได้นะ จะเอาเข้าไมโครเวฟก็ได้ เข้าเวฟครั้งละ สิบ วินาทีค่ะ แล้วนำมาคนให้ละลาย หรือจะอังน้ำร้อนแบบพลอยก็ได้ค่ะ เราจะละลายเนยกับช็อกโกแลตนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย ให้ได้เนื้อแบบนี้นะคะ แล้วเราจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะ ใช้ไข่ไก่นะคะ เบอร์สอง ทั้งหมด สาม ฟองค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลทรายแดงค่ะ ห้าสิบ กรัม เกลือค่ะ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เราจะตีผสมนะคะ ทุกอย่างให้เข้ากันเลย วันนี้พลอยใช้น้ำตาลทรายแดงด้วยค่ะ เพราะอยากให้เนื้อบราวนี่ของเราฉ่ำขึ้น สูตรนี้นะคะ หวานปกติ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ขมขึ้นนะคะ ปรับใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆใช้ดาร์กช็อกโกแลตแบบ compound สามารถลดน้ำตาลลงได้ค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะขึ้นฟิล์มหรือเปล่า เพราะเราจะมีซอฟท์คุกกี้ค่ะ ปิดหน้าอีกที เราจะผสมให้เข้ากันค่ะ จนได้สีอ่อนลงแบบนี้นะคะ ลักษณะเนื้อเขาจะเหมือนคาราเมลแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราจะนำช็อกโกแลตที่ละลายแล้วนะคะ ใส่ลงไป คนผสมให้เข้ากันค่ะ ระวังอย่าให้ส่วนนี้ร้อนเกินไปนะคะ ไข่ของเราจะสุกซะก่อน ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่แป้งเค้ก หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ผงโกโก้ ห้าสิบ กรัม ร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยนะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะไม่ผสมนานนะคะ ใช้พายช่วยเก็บเศษแป้งอีกครั้ง เราก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้พลอยใช้พิมพ์ขนาด แปดคูณแปด นะคะ สูง สอง นิ้ว ปูกระดาษไขแบบนี้เลยค่ะ ให้กระดาษไขนะคะ เลยพิมพ์ออกมาหน่อยค่ะ จะได้ดึงเนื้อเค้กออกมาง่ายๆ ใช้พายนะคะ ค่อยๆเกลี่ยให้เสมอกันทั้งถาด แล้วเราจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะ ไปทำซอฟท์คุกกี้กันต่อเลย เริ่มต้นในการทำ brown butter กันก่อนนะคะ ใช้เนยเค็ม หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมค่ะ นำเนยใส่หม้อ ตั้งไฟจนละลาย เนยจะเดือดนะคะ และจะมีตะกอนเป็นสีน้ำตาล ขั้นตอนนี้ระวังไหม้นะคะ การทำ brown butter นะคะ จะทำให้คุกกี้ของเราหอมมากๆ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ พักส่วนนี้ให้เย็นสนิทค่ะ brown butter ของเราเย็นสนิทแล้วนะคะ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีตะกอนสีน้ำตาลแบบนี้ ตัวนี้หอมมากๆเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายขาวค่ะ ห้าสิบ กรัม น้ำตาลทรายแดง เจ็ดสิบ กรัม เกลือป่น หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตัวเนยกับน้ำตาลจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ พอได้เนื้อแบบนี้แล้วนะคะ ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา เราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ สีของเขาจะอ่อนลงนะคะ แล้วเนื้อจะเหมือนคาราเมล พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ใส่แป้งอเนกประสงค์ สองร้อยสามสิบ กรัมค่ะ เบกกิ้งโซดา หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลย จากนั้นนะคะก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้เราไม่ผสมนาน เนื้อคุกกี้ของเราจะแข็ง เราจะใช้พายนะคะ ช่วยเก็บเศษแป้งอีกทีนึง ปาดข้างชามผสมนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนหมดเม็ดแป้ง ก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ นำไปใส่ถาดบราวนี่ได้เลย ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ความหนาบางตามชอบเลยค่ะ โรยหน้าด้วยช็อกโกแลตชังค่ะ หรือจะใช้ช็อกโกแลตชิพก็ได้ จากนั้นนำเข้าเตาอบเลย อบไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ไฟบนล่าง สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีค่ะ พลอยไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ ไฟและเวลาปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกครั้งค่ะ พอสุกแล้วนะคะ นำออกมาพักให้เย็นสนิทค่ะ ก่อนจะเอาออกจากพิมพ์ แล้วก็นำมาตัดเป็นชิ้นตามชอบได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูบรูคกี้ บราวนี่เนื้อฉ่ำๆนะคะ เข้ากันดีค่ะ กับคุกกี้หนึบๆ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทำง่ายแล้วก็ขายดีค่ะ พออยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามค่ะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ ตอนนี้นะคะพลอยมีกลุ่มทำขนมใน Facebook ด้วยนะ แวะมาส่งการบ้านแล้วก็อวดผลงานกันได้ค่ะ หรือติดตรงไหนก็แวะมาสอบถามกันได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ